ถ้ามาเมืองคยานะคะ คุณจะเห็น ร้านขายติ๊กกี้ชาร์ตแบบนี้ ร้านรถเข็นแบบนี้นะคะ อยู่หลายร้านเลย แต่ขายดีที่สุดคือร้านนี้นะคะ ดูคนก็ได้ คนเยอะมาก แล้วคนขายเนี่ย คนเดียวไม่สามารถขายได้ คนปรุงรสคนหนึ่ง คนปั้นและทอดคนหนึ่ง คนแพ็คอีกคนหนึ่ง แพ็คสองคนด้วยซ้ำ
हमको मीठा चाहिए।
ห้าคนทั้งหมด ที่เขาต้องใช้คนทำนะคะ ลูกค้าก็เยอะมาก ทำไมถึง popular ที่นี่เหรอ เพราะว่ารสชาติของแกงถั่วของเขาอ่ะ มันไม่เหมือนใคร คือคุณจะไม่เจอรสชาตินี้ ในเมืองอื่น ถ้าอยากได้รสนี้ต้องมากินที่นี่เท่านั้น
เห็นไหม
แกงถั่วลูกไก่ของเขาจะเข้มข้นมาก ถ้าเป็นแบบแม่หญิงกินนะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็ได้ ส่วนที่ปรุงเพิ่มก็จะมีใส่เกลือ ใส่พริก หัวหอม โยเกิร์ต
ไปยืนกินตรงนู้นด้วย
น้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มผักชีเพิ่มนะคะ ให้สองชิ้น ราคา ยี่สิบ รูปี ประมาณ แปด บาท น้องแซมไม่กินอะไร นางอารมณ์ไม่ค่อยดี ขึ้นรถแล้วเมา ขนาดไม่มีที่ให้นั่งกิน ต้องยืนกิน แล้วขายท่ามกลาง แดดร้อนแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็ยังเยอะ
अरे देखो भाई,
แบบขายประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงก็น่าจะหมดแล้ว
Wow, this taste you won't get anywhere. ये सही टेस्ट है ना?
อันนี้น้องพ่อบ้านนะคะ ซิมรันก็ไม่กิน เพราะว่า จะเก็บท้องเอาไว้กิน ปานิปุรี เดี๋ยวกิน
ये टेस्ट
ติ๊กกี้ชาร์ตแล้ว
बहुत डिफरेंट है।
อิ่ม
पटना में इस तरह का नहीं मिलता है। ये मिलेगा ही नहीं।
छोला छोला हो अल्लाह।
ดูเขาทำไปด้วยแล้วก็ยืนกินไปด้วยนะคะ ช้อนไม่ใช้ใช้ไม้ไอติม กับถ้วยโฟม แล้วมาดูคลิปหน้าค่ะว่าแม่หญิงจะพาไปกินอะไรอีก